สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 4 สิงหาคมปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับเช้าตัวเด่นก็คือ 9 กับ 2 4 กับ 7 90 91 92 94 97 20 21 22 24 27 247 926 379 731 จับคู่ก็ 2992 4774 2772 9449 เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปบ่าย 8 กับ 1 4 กับ 7 ของเราแตก 3 ตัว 3 วันติดกันแล้วนะ 8 กับ 1 4 กับ 7 40 41 42 47 48 80 81 82 85 87 84 87 517 817 471 815 เนาะจับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ 8118 4774 1771 นะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะ ใครจะลุ้น VIP ก็จับคู่ลุ้นเอานะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะรอบเช้าของเราก็เข้า 91 อยู่เด้อ VIP ของเราเข้า 92 เอ้ย 24 รอบบ่ายนี้ 3 ตัวแตก 3 วันติดแล้วนะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ